สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับสายไฟเบอร์ออปติกหน่อยนะครับ ว่ามีความแตกต่างกับ HDMI ยังไงนะครับ อันนี้คือ HDMI นะครับ เส้นมันจะใหญ่กว่านะครับ ส่วนไฟเบอร์ออปติกคือเส้นเล็กๆนะครับนะครับ แล้วก็ถ้าเราหักนี่หักเลยนะครับไฟเบอร์ออปติกลักษณะของเขาจะเป็นจะมี เส้นแก้วข้างในนะครับ เพื่อนำแสงนะครับ เพื่อนำแสงจะไปในทิศทางเดียวนะครับ ส่วนสาย HDMI เนี่ยมันจะวิ่งไปซ้ายขวาก็ได้เออกลับไปกลับมาก็ได้นะครับ เสียบทางไหนก็ได้นะครับ หัวมันก็เหมือนกันนะครับ หัว HDMI เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้พอหัวออกมามันจะแปลงมันจะเป็น หลอดแก้วนะครับ เป็นเป็นเส้นแก้วนะครับ แก้วถ้าดูข้างในจะเป็นแก้วนะครับ มันคล้ายๆกับ สายเอ็นนะครับ เหมือนกับสายเอ็นใสๆนะครับ แล้วแต่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ยาวไปนะครับ เส้นเดียวนะครับแต่บางทีก็อาจจะใส่สองเส้นก็มีนะครับ หรือว่าแล้วแต่ว่าเขาจะใส่เท่าไหร่ แต่ส่วนมากมันก็เส้นเดียวนะครับ มันจะวิ่งเส้นเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าข้างในมันกี่เส้นนะ แต่ว่ามันก็คือไฟเบอร์ออปติกเนาะ เส้นจะเล็กนะครับ ห้ามหักนะครับ ให้โค้งไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้สิบเมตรนะครับ อ่าแค่วันนี้จะมาแค่แนะนำว่ามันจะต่างกับ HDMI ยังไง HDMI มันเสียบทางไหนก็ว่าภาพออกนะครับ ถ้าสายมันไม่เสียปกติ แต่ว่าไฟเบอร์ออปติกเนี่ย ถ้าเราเสียบไม่ถูกมันไม่ออกนะครับ นี่ครับ สังเกตดูหัวมันนะครับ แต่ว่าความคมชัดหรือว่าการนำภาพของเขาเนี่ย แปด เค นะครับ แปด เค นี่คือสูงสุดแล้วครับ ภาพละเอียดมากนะครับ การส่งภาพจะละเอียดมากนะครับ แล้วก็รองรับพวกกราฟิกสูงๆจากตัวตัวส่งภาพก็คือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือ MacBook หรือ iPad อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันสามารถส่งได้หมดนะครับ ดูนะครับ ถ้าเป็นสาย HDMI รุ่นเก่าๆ สอง เค อะไรพวกนี้มันจะบางทีมันไม่นำส่งส่งไม่ได้นะครับ มันตรงวันนี้ก็ก็พัฒนามาเป็น HDMI ก็จะเป็น สี่ เค นะครับ สูงสุด แปด เค ไม่มีนะครับ HDMI อ่าจะมีเฉพาะอ่าเป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับ ที่ได้ แปด เค นะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนสายทั่วไปก็จะเป็น สี่ เค สอง เค ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ภาพมันก็จะไม่ค่อยคมเนาะ ทีนี้ ผมจะมาแนะนำง่ายๆนะครับ บางคนถึงก็ใต้น้ำตื้นนะครับ ว่าเสียบแล้วภาพไม่ออกนะครับ ที่หัวมันจะมีบอกอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ ประเด็นของวันของคลิปนี้ก็คือว่าเสียบให้ถูกทางนะครับ นี่ครับ มันจะมีลูกศรบอกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ลูกศร นะครับ ลูกศร search นะครับ ตรงนี้ search ก็คือลูกศรจะชี้เข้าชี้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 เข้าไปในในในสายก็คือเป็นการนำภาพนะครับ ต่อจากคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือ iPad นะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับ วิ่งมาแล้วก็มาออกตรงหัวนี้นะครับ ลูกศรมันก็วิ่งส่งภาพไปที่โปรเจคเตอร์หรือ ทีวีนะครับ หรือเป็นเครื่องรับ splitter พวกนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเขียนว่า display ครับ หัวมันนะครับ ต่อให้ถูกนะครับ ตรงนี้เป็นภาพออกนะครับ ตัวนี้เป็นภาพเข้านะครับ เหมือนกับ splitter เหมือนกันนะครับ ต้องมีมี in มี out นะครับ ตรงนี้ทุกอย่างนะครับ ถ้าต่อถูกมันก็ใช้งานได้ ถ้าต่อไม่ถูกก็มันก็อาจจะเสียหรือภาพไม่ออกอะไรประมาณนี้เนาะที่ใช้งานไม่ได้ โอเคนะครับ ก็เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับบางทีบางคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวไฟเบอร์ออปติกนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดูนะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางแล้วก็ให้ถูกต้องเนาะให้ใช้งานได้ ให้ใช้งานใช้งานได้นะนะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือไฟเบอร์ออปติกนะครับสิบเมตรนะครับ ภาพนี้คมชัดมากนะครับ จะชัดกว่า HDMI แต่ว่าก็ดูไม่แตกต่างมาก เพียงแต่ว่ามันรองรับเกี่ยวกับพวกที่มีกราฟิกสูงๆ โดยเฉพาะพวกที่เป็น MacBook นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กที่มาแบบต่างต่างต่างประเทศหรือทั่วโลกอ่ะเขาผลิตมาแบบค่ากราฟิกเขาสูงๆอ่ะเราต้องใช้ตัวไฟเบอร์ออปติกในการส่งภาพออกนะครับ บางทีก็จะแปลงแปลงออกมาเป็น Type C บ้างนะครับหัว Type C ก็จะเป็นมีหลายหัวแปลงนะครับ แบบนี้นะครับอ่าก็จะมีนะครับแบบนี้ก็จะแปลงแบบโดยตรงเลยนะครับ เนี่ยใช้กับพวก MacBook ที่มันชอบอ่านอ่านอ่านยี่ห้อ ยี่ห้อแบบ no name อะไรบางทีมันก็ไม่ส่งภาพออกนะนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ไม่ต้องอ่านนะครับ ยิงออกเลยเป็น Type C นะครับ Type C ออกจากตัวคอมนะครับ แล้วก็มาที่อ่าออกเป็น HDMI เหมือนกันนะครับ ก็ต่อเข้าตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะโอเคหัวแปลงรุ่นนี้ก็ work นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นเพื่อขยายนะครับเพิ่มเพิ่ม ยู เอส บี ได้นะครับเพิ่ม Type C ได้ Type C ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Type C ออกจากตัวเครื่องนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ก็จะลงคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเทคนิคให้เพื่อให้เรียนรู้นะครับบางบางคนตายน้ำตื้นนะจริงๆบางทีมันไม่ออกก็งงที่ไหนได้มันมีจะมีลูกศรบอกนะครับสำหรับไฟเบอร์ออปติกเนาะต้องใส่ให้ถูกทางนะครับนะครับเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ มันจริงใช้งานได้ดี แล้วก็การเก็บรักษานี้ห้ามหักนะครับ ห้ามหักนะครับ ต้องม้วนอย่างเดียวนะครับ ถ้าหักนี้เส้นแก้วในนี้หักก็คือจบนะครับ ใช้งานไม่ได้ กับหนึ่งวางบนนะครับ วางบนพื้นแข็งๆนะครับ พวกกระเบื้องอย่างนี้ พื้นปูนอะไรอย่างนี้ พื้นไม้แล้วก็มีรถเข็นมาทับนะเรียบร้อยนะครับหักนี่ฉะนั้นห้ามนะครับ แต่ถ้าวางอยู่บนพรมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เข็นทับนะครับ มันเรา safe ดีกว่านะครับ ถ้าจะให้ดีตรงทางเดินทางผ่านนี้เราก็ใส่ตัวที่เป็นคุมสายไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันโดนสายหักนะครับ โอเคนะครับผมก็เรื่องเครื่องเรื่องเสียงเรื่อง เอ วี เรื่องเกี่ยวกับงาน เอ วี นะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ เอ วี งานสัมมนานะครับ ผมจะคุมสัมมนาอยู่ เป็นหัวหน้าอยู่การควบคุมนะครับ ก็เลยมาบอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆได้ๆอย่าง แต่ใครๆสนใจก็คอมเมนต์มาทางใต้คลิปนะครับ ผมจะได้ ลงให้ดูนะครับ อะไรที่ดูอะไรไม่ดูก็ค่อยหา มาให้ดูนะครับ โอเคครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ